Bearberry หมีจอมเปลือง แบ ตอน ลูกบอล
แบ กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วครับ
แบแบ
อุ๊ย ค่อยๆกอดก็ได้ Bearberry เหงาเหรอเนี่ย
แบแบ
ได้ได้เดี๋ยวกล้วยกล้วยไปดื่มน้ำก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นกัน
แบแบ
อ๋อ นั่นเขาเรียกว่าลูกฟุตบอลแหละ เอ ดีเลย กล้วยกล้วยกำลังหาคนมาซ้อมฟุตบอลด้วยกันอยู่เลย เดี๋ยวเราไปเตะฟุตบอลกันดีกว่า Bearberry จิ๊บจิ๊บเล่นด้วยกันไหม ไม่เอาอ่ะ จิ๊บจิ๊บขอบาย มีการบ้านต้องทำต่อ กล้วยกล้วยก็อย่าลืมทำการบ้านล่ะ ครับ เหมือนมีครูกลับมาบ้านด้วยทุกวันเลยเนี่ยกฎข้อแรกของการเตะฟุตบอลคือ เสื้อต้องสวย รองเท้าต้องดี อุปกรณ์ต้องครบ <laughs> นี่เสื้อของยอดทีม เป็ดแดง ผู้อหังการ
แบแบ
อ๋อ ส่วนของ Bearberry เป็นเสื้อของทีมหมีแดง แมนยูไนเต็ด
แบแบ
ต่อไปก่อนแข่งเราก็ต้องจับมือแลกของแล้วก็ถ่ายรูปกันด้วยนะ Bearberry
แบแบ
ของอะไรก็ได้ เอามาแลกให้พอเป็นพิธีนั่นละน่าต่อไปถึงเวลาแข่งกันแล้ว นี่คือโกลถ้ายิงเข้าก็จะได้คะแนน เดี๋ยวเราผลัดกันเตะคนละทีนะ โอเคไหม
แบแบ
งั้นเดี๋ยวกล้วยกล้วยเตะก่อน Bearberry ไปเป็นโกล
แบ
ฮึบยา โหยเฮ้ย แบ้ เฮ้ยย่าเฮ้ย แบ้ โหยเตะบอลไม่เหนื่อยมาเหนื่อยตอนเก็บบอลเนี่ยแหละเอเจ๋งหมีคิดอะไรดีๆออกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า แบบนี้ไม่ต้องเดินเก็บให้เมื่อยแล้วฮ่าฮ่านี่แน่ แบ้ แบ้แบ้ โอ้โหยบอลแตกเลยเหรอไม่เป็นไรยังมีบอลอีกเยอะนี่เตะทีละสามลูกเลยนี่แน่ แบ้แบ้ แบ้ ลูกบอลหมดแล้วลองเตะอย่างอื่นก็ได้เอ้ยนี่ แบ้ แบ้แบ้คอยรับให้ดีนะ Bearberry ยาก แบ้ ทำการบ้านเสร็จแล้วเออเอ้ยโอ้ย อะไรกันอีกเนี่ย อุ๊ยนี่เตะบอลหรือทำสงครามกันเนี่ยบ้านเล็กขนาดนี้แล้วทำไมเล่นลูกบอลเยอะขนาดนี้ลูกบอลทั้งแบนทั้งพังอีกตั้งหากแหม ไม่ต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนี้หรอกเดี๋ยวกล้วยกล้วยกับ Bearberry จะช่วยกันเก็บบ้านแล้วเก็บบอลไปทิ้งเองน่ะมันไม่ใช่แค่เก็บแล้วเอาไปทิ้งหรอกนะกว่าจะได้ลูกบอลสักลูกมันยากมากเลยนะรู้ไหมลูกฟุตบอลทำมาจากอะไร Very easy berry มากๆก็เอาแป้งนุ่มๆปั้นให้กลมๆทิ้งเอาไว้ให้แห้งก็เอามาเตะได้แล้วผิดใช่ซะที่ไหนกันเล่าแล้วใครอยากรู้บ้างว่าลูกฟุตบอลทำมาจากอะไรอยากรู้แซ่ งั้นไปดูกัน Easy Cat ถึงแล้วนี่ไงจุดเริ่มต้นของลูกฟุตบอลไม่ใช่มั้งจิ๊บจิ๊บนี่จะพามาเตะบอลละสิมีที่โล่งๆมีต้นไม้เป็นเสาโกลแบบเนี้ยไม่ใช่สักหน่อยสวนยางนี่ลาเป็นจุดเริ่มต้นของลูกบอลเพราะส่วนใหญ่ลูกบอลชนิดต่างๆก็ทำมาจากยางพาราทั้งนั้น จริงเหรอสุดยอดเลยต้นยางต้นเดียวทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างแน่นี่ไงเราเอายางจากต้นยางพาราแบบนี้ไปทำลูกบอลเราไปดูต่อที่โรงงานดีกว่าไม่ว่าลูกบอลแบบไหนลูกฟุตบอลลูกบาสเกตบอลลูกวอลเลย์บอลก็ทำคล้ายๆกันเปลี่ยนแค่ขนาดและวัสดุนิดหน่อยเพื่อให้น้ำหนักไม่เท่ากันและผิวของลูกบอลไม่เหมือนกันจริงด้วยกล้วยกล้วยก็ว่าอยู่ว่าลูกบอลอะไรมันก็คล้ายๆกันนะลูกบอลมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สองส่วนคือส่วนยางนอกและยางใน เรามาดูยางในกันก่อนนะ ยางในก็คือส่วนที่อยู่ข้างในลูกบอลเป็นตัวที่จะเก็บลมไว้ให้ลูกบอลเป็นทรงกลมอยู่ได้ ที่เราต้องสูดลมเข้าไปใช่ไหมใช่แล้วล่ะยางในทำจากยางพาราเอานวดไล่ความชื้นก่อนพร้อมผสมยางสังเคราะห์เพิ่มเข้าไปอีกหน่อยแล้วทิ้งไว้สักหนึ่งคืนพอครบกำหนดเวลาก็เอายางไปบดเพื่อไม่ให้แข็งตัวแล้วก็ใช้เครื่องรีดรีดยางด้วยความร้อนให้เป็นแผ่นยาวๆแบบนี้เจ๋งหมียางยาวมากสีดำแบบเนี้ยเหมือนยางล้อรถเลย <laughs> ต่อมาก็เอามาเจาะรูใส่คอยางและจุกที่สูบลมลงไป แล้วทากาวให้ติดกับยางแล้วตัดยางตามมาตรฐานที่กำหนดไว้จากนั้นก็เอามาขึ้นรูปที่เบ้าพิมพ์ที่มีลักษณะเป็นรูปมะเฟืองออกมาก็จะเป็นแบบนี้แล้วเย็บต่อให้เป็นลูกกลมๆเริ่มจะเหมือนลูกฟุตบอลแล้วแบ่แบ่แล้วเอายางกลมๆเข้าไปใส่ในเครื่องอบเติมลมเข้าไปและอบด้วยความร้อนหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสประมาณ สามถึงสี่ นาทีเพื่อให้ยางในเชื่อมกันสนิท พอเสร็จก็เอาลูกบอลมาวัดขนาดให้พอดีกับมาตรฐานที่กำหนดไว้โอ้โหยลูกบอลยังสีดำๆอยู่เลยยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยก็ยังนะสิจากนั้นใช้ด้ายไนล่อนพันรอบลูกฟุตบอลให้ทั่วประมาณ หนึ่งพัน รอบหรือแล้วแต่จำนวนที่ต้องการเพื่อล็อกทรงลูกบอลให้อยู่ตัวไม่เบี้ยวแล้วไปชุบกาวทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันและเอาไปเช็คดูว่ามีลมรั่วหรือเปล่าถ้าผ่านก็เป็นอันเสร็จในส่วนยางในโห พันด้ายไนล่อนจนเวียนหัวเลย <laughs> แบ่แบ่ต่อไปจะเป็นส่วนยางนอกของลูกฟุตบอลแล้วเราก็จะปั๊มหนัง พี วี ซี ให้เป็นรูปทรงตามต้องการพอเตรียมแผ่นหนังที่จะติดลูกฟุตบอลเสร็จก็จะเรียงลายให้สวยๆไปตามเครื่องปะหนังลูกบอลกลมๆแบบนี้แล้วก็ทากาวยังกระทำขนมเลยเนอะ Bearberry แบ่แบ่จากนั้นก็เอายางในลูกบอลเข้ามาในเครื่องปะหนังลายลูกบอลก็จะติดกับลูกฟุตบอลอบอีกทีเพื่อให้กาวติดสนิทมากขึ้นเติมลมลูกบอลแล้วก็ทำความสะอาดกาวบนลูกบอลก็เป็นอันเสร็จเสร็จแล้วตอนขนส่งเราก็จะปล่อยลมออกอีกทีเพื่อจะได้ขนส่งลูกบอลได้ง่ายๆไม่เปลืองเนื้อที่ในการขนส่งเห็นไหมกว่าจะมาเป็นลูกบอลให้เราได้มาเล่นใช้ทรัพยากรและเวลาขนาดไหนเวลาเล่นก็รักษาลูกบอลให้ดีอย่าทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ทำให้มันแตกเล่นเสร็จก็เอามาเช็ดทำความสะอาดจะได้ใช้ได้นานๆเข้าใจไหมเข้าใจครับ โหย การบ้านยังเหลืออีกเพียบเลยแฮะ แล้วข้อนี้จะตอบว่าอะไรดีเนี่ย ก็บอกแล้วว่าให้ทำการบ้านก่อนจะเล่น ทำเสร็จแล้วค่อยเล่นก็ยังทัน แบ้แบ้โธ่จิ๊บจิ๊บอย่าพึ่งบน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ข้อนี้ต้องตอบว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้นะ กล้วยกล้วยต้องทำการบ้านเอง เพราะมันเป็นการฝึกฝนและทบทวนบทเรียนนะ เฮ้ยจิ๊บจิ๊บง่วงแล้ว ไปนอนก่อนดีกว่า ฝันดีนะกล้วยกล้วย ครับ คุณครูจิ๊บจิ๊บแล้วกล้วยกล้วยจะได้นอนกี่โมงกันเนี่ย
แบ้แบ้